สารคดีสว่างที่กลางใจ ชุด ประเพณีสงกรานต์ โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอน เจดีย์ทรายทลายลงไปแล้วจะได้บุญแค่ไหน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ไปทำบุญก่อเจดีย์ทรายนะคะ ก่อเจดีย์เสร็จนะคะ ปรากฏว่ามีพายุลูกเห็บตก เมื่อลมสงบฝนหยุด เจดีย์ก็กลายเป็นทรายกองย่อมๆ การก่อเจดีย์ทรายนะคะ แต่ว่าเจดีย์อยู่ได้ไม่กี่นาที เราจะได้บุญไหม หรือว่าได้แต่นิดเดียว ท่านผู้รู้ก็ตอบดังนี้นะคะ บอกว่าการทำบุญก่อเจดีย์ทราย จุดประสงค์หลักมีอยู่ว่า เพื่อจะต้องการขนทรายเข้าวัด อาจจะเพื่อถมที่นะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่วัดทรุดต่ำลง เป็นเหตุให้น้ำท่วม จึงต้องถมให้สูงขึ้น หากวัดจะก่อสร้างหรือว่ากำลังก่อสร้าง อาคารหรือว่าวัตถุที่จำเป็นต้องใช้ทรายเป็นส่วนประกอบ วัดก็จะได้ทรายจากการก่อเจดีย์ทรายมาใช้ในการก่อสร้างต่อไปนะคะ ผู้ที่ได้ยกที่ดินทั้งแปลงให้สร้างวัด ย่อมได้อานิสงส์ผลบุญมากมายมหาศาล และก็บุญนี้ย่อมจะตามส่งผลไปอีกนานหลายภพหลายชาติ ผลบุญที่เด่นชัดที่สุดก็คือ การได้เป็นราชาที่ดินหรือว่าราชินีที่ดิน สุดแท้แต่ว่าจะเกิดเป็นหญิงหรือว่าชาย ที่ดินทุกแปลงนะคะเมื่อได้ครอบครองเป็นเจ้าของแล้ว หากปรารถนาจะทำการเกษตร ณ ที่ดินแปลงใด จะมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ในดินก็จะมีธาตุนะคะที่เป็นสารอาหารเหมาะกับพืช เพื่อให้พืชผลออกมามีรสชาติดี หากคิดว่าจะขายก็จะมีความเจริญผ่านเข้ามา ทำให้ขายง่ายแล้วก็ได้ราคาสูง บุญก็จะทำหน้าที่จัดสรรให้ทุกอย่างสะดวกง่ายดาย แล้วก็ดีพร้อมไปหมดค่ะ ส่วนผู้ที่ไม่มีโอกาสยกที่ดินทั้งแปลง ถวายให้สร้างวัดทั้งวัด แต่ว่ามีโอกาสถวายที่ทั้งแปลง ร่วมกับผู้อื่นเพื่อสร้างวัดหรือว่าถวายปัจจัยซื้อที่ดินสร้างวัด ซื้อดินซื้อทรายมาถมวัด หรือว่าขนทรายจากแม่น้ำมาถวายวัด ย่อมจะได้ผลบุญเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าลดส่วนลงมา คือแทนที่จะได้เป็นราชาที่ดิน ก็อาจจะได้เป็นเศรษฐีที่ดินย่อมๆเป็นต้นละค่ะ นี่ก็เป็นเบื้องหลังหรือว่าที่มาของบรรดาเศรษฐีที่ดินทั้งหลายค่ะ การขนทรายมาก่อเจดีย์ทราย บางท่านถือว่าเป็นการใช้หนี้สงฆ์ไปด้วยนะคะ คือเนื่องมาจากว่าเรามาวัดแต่ละครั้งเนี่ยย่อมจะมีดินติดรองเท้าออกไป เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์ก็ไปขนทรายมาก่อเจดีย์ทราย เพื่อจะเอาบุญนะคะ แล้วก็ใช้หนี้สงฆ์ไปด้วย สรุปก็คือว่าขนทรายเข้าวัดก็ได้บุญ ก่อเจดีย์ทรายก็ได้บุญ แม้ว่าเจดีย์ที่ก่อเสร็จนะคะ จะทลายลงเพียงแค่ชั่วพริบตาก็ตาม หากอยากให้เจดีย์อยู่นานเป็นพันปี ก็ต้องไปทำบุญกับวัดที่สร้างเจดีย์ด้วยวัตถุแข็งแรงทนทานที่อยู่ได้นับพันปีนะคะ จะได้บุญเยอะๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตสารคดีโดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน สนใจแนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์